สวัสดีครับเพื่อนๆที่เข้ามาชม LINE เกมเศรษฐีญี่ปุ่นนะครับ ก่อนนี้จะมารีวิวตัวจี้เครื่องราง ใหม่นะครับ ก็คือ หมัดแมวเหมียวนะครับ เนี่ยครับ ก็ผมไปได้มาแล้วนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ว่า ผมได้เบ็ดมาอีกสองคันนะครับ แล้วผมก็รวมไปก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็ไปสุ่มหาอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็ได้เบ็ดมา ก็มารวมก็ยังไม่ได้ แต่ว่าจะได้จี้ไอ้ Lucky Cat ครบห้าอันนะครับ ก็เลยเอาไปแลกมาแล้ว ก็แลกมาแล้วมาตีบวกแล้วนะครับ เดี๋ยวขอตีแค่บวกห้าพอนะครับ เนื่องจากว่าจี้ตัวนี้ผมคงคิดว่าคงไม่ค่อยได้ใช้ครับ ก็เดี๋ยวมาจัดเซตกันเลยดีกว่า White Tiger ต้องมีอะไรบ้างครับ เอาพระเอกขึ้นก่อนเลยครับ แล้วก็ต้องมีแปนนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นแปนเสือแล้วกันนะครับ ออฟเดินไกลสองเท่านะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งต้องมีมีเบิ้ลนะครับ เดี๋ยวหมวกเบิ้ลครับ หมวกออฟเบิ้ลยี่สิบหก แล้วก็ ออกเกาะ ออกเกาะผมมีหลายอันอะใบแดง ก็มีหลุมดำก็มี เดี๋ยววันนี้จะรีวิวในแผนที่เดี่ยวสีนะครับ เพราะฉะนั้นขอใช้แผ่นฟ้าแล้วกันครับ แผ่นฟ้าออฟออกเกาะนะครับ ก็น่าจะโอเคนะ มีเบิ้ลมีออกเกาะ โอเคครับ ไปกันเลยดีกว่า แผนที่แผนที่ที่จะเล่นนะครับ ก็คือแผนที่ของเล่นนะครับ เนื่องจากว่าจะหาผู้เล่นได้ง่ายกว่านะครับ แมวของผมนี่รีออฟมาแล้วนะครับไอตอนแรกที่ได้ จี เอส มาแล้วก็ตีครบ เอส เจ็ด อ่ะ เอ่อได้ G แสงเหลืองมาหนึ่งอันนะครับ แสงแห่งเกียรติยศสีเหลืองธรรมดาครับ ก็ เอาไปรวมก็ได้ออฟ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อลงการ์ดดวงครั้งแรกได้ไปเที่ยวรอบโลกนะครับ ก็ถ้ารีด้วยแสงสีเหลืองออฟ การ์ดดวงไปเที่ยวโลกรอบโลกนี่ จะเป็นออฟที่ฮิตมากเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะได้อันนี้ครับ ส่วนตอนแรกออฟที่ได้มามันเป็นออฟอะไรนะ ออฟเน่ามากอะแบบ ออฟตีบอสหรือเปล่า เดี๋ยวรอผู้เล่น สีแดงอีกคนนึงนะครับ ก็การ์ดตัวละครที่จะใช้ในวันนี้ก็คือ White Tiger นะครับ เนื่องจาก White Tiger เนี่ยจะมี เมื่อเดินผ่านคู่ต่อสู้เนี่ยจะ ขโมย marble นะครับ ก็จะ combo กับตัว แมวนะครับ ที่ว่า เมื่อคู่ต่อสู้ เมื่อคู่ต่อสู้เดินผ่านจะขโมย marble นะครับ ทีนี้ก็คือ เราจะขโมย marble เขาทั้ง เราเดินผ่านเขาแล้วก็เขาเดินผ่านเราเลยนะครับ เดี๋ยวรอผู้เล่นสีแดงอีกคนครับ ไม่มีใครเข้ามา เดี๋ยวเราออกก่อนแล้วกันครับ เข้าใหม่ อีเวนต์นี้ก็จะถึงวันอังคารนะครับ เป็น ปกตินะครับ อีเวนต์จะไปสิ้นสุด ถ้าเริ่มศุกร์ก็จะสิ้นสุดอังคารนะครับ แล้วก็เริ่มวันอังคารไปสิ้นสุดวันศุกร์ จะเป็นอย่างนี้ประจำนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหรือเป็นอีเวนต์พิเศษนะครับ อ่า เราสีแดงนะครับ คนที่สามนะครับ คนที่หนึ่งเป็นเวอร์ดานดี้นะครับ คนที่สองเป็นมิวธรรมดานะครับ และอีกคนหนึ่งเป็น ไซคีนะครับ ของเซิร์ฟญี่ปุ่นจะชื่อ ไทเทเนียนะครับ โห เวอร์ดันดี้จะเล่นเกาะนะครับ เนี่ยครับ เราใส่ออฟเดินไกลสองเท่ามานะครับ เดี๋ยวจะทอยสิบสองก่อนเลยครับ ได้สิบนะครับ อ่า ดาบทวนทำงานนะครับ ก็จะดูด มาเบิลมาก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวต้องกันเกาะก่อน นี่ครับ ขโมยมาเบิลทำงานนะครับ ตอนนี้ต้องหวังให้ สีน้ำเงินนะครับ กันเกาะให้แล้วครับ โอเคครับ เรามีความหวังแล้ว ไม่งั้นโดนเกาะไปเราแย่เลย อืม ออฟเขาสวยนะครับเนี่ย มิวก็ถือว่าออฟธรรมดานะครับ ตอนนี้เราต้องรักษาตัว สีน้ำเงินไว้ให้ดีเลยครับ เพราะเขากันเกาะให้เราอยู่ เราต้องชิงล้ม สีเหลืองให้ได้ก่อนครับ เขาเงินเลยเหรอ มงเมืองนี่ไม่เอาเลยใช่ไหม โอ้โหหกล้าน แต่เดี๋ยวก็เอามาให้เราครับ เพราะเรามีออฟดูดอยู่ นี่ครับ จี้หมัดแมวเหมียวทำงานนะครับ เบิ้ลได้ไหม โหเสือไม่วิ่งเลยครับ เออผมใช้แปลนเสือเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแปลกๆไงไม่รู้ครับ แปลนเสือมันไม่ค่อยวิ่งเลยครับ ไม่ว่าผมจะเล่น ห้องเพชรหรือเดี่ยวสี่ เสือนี่ไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่อะ ร้ายกาจมากครับ ตอนนี้ก็ทุบเกาะไปแล้วครับ และไม่กันด้วยนะ เดี๋ยวเราต้องไปกันเองนะครับ ดาบทำงานนะครับ เดี๋ยวทอยหกแปดแล้วกันครับ ต้องบินไปกันแล้วแหละ ออปชันนี้มันไม่ทำงานนะครับ ออฟตกเหยียบดวงแล้วไปบินนะครับ จะโอ้ยสีเขียวจะช่วยเขากันทำไมเนี่ย อยากโดนจบเกาะกันเลย ถึงเวอร์เนดี้จะยืนอยู่บนแลนด์มาร์คนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นมาด้วยแม่เหล็กพิเศษเนี่ย ก็คือจะไม่ติดนะครับ เวอร์เนดี้จะไม่สามารถดักเราได้ ทุบเกาะสีเหลืองอะทุบเกาะเออ เป็นงานเป็นงาน เมื่อกี้สีเหลืองไปทุบเกาะสีน้ำเงินก่อนไง สีน้ำเงินเลยแค้นเลยทุบเกาะคืน <laughs> แต่ตอนนี้เรายังไม่มีแลนด์มาร์คเลยครับเนี่ย เราเราต้องขอแลนด์มาร์คก่อนแล้วครับ สิบสองได้ไหม ต่อไปนี้ผมจะทอยข้ามหัวทั้งสองคนเลยนะครับ เดี๋ยวจะเล็งดูดกันทั้งคู่เลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เรารวยที่สุดแล้วครับ แล้วถ้าเกิดมีใครทอยข้ามหัวเราเนี่ย เดี๋ยวจี้หมัดแมวเหมียวจะทำงานนะครับ อันนี้ไม่ทำนะครับ ก็โอกาสออกครึ่งๆอยู่นะ หมัดแมวเหมียวก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะธรรมดา อืม ดีมาก ตอนนี้สีเหลืองเริ่มจะมีเมืองเยอะแล้วครับ ตัดเมืองสีเหลืองก่อน ไปนางฟ้ามี นี่ครับหมัดแมวเหมียวทำงานนะครับ เมื่อกี้เขาบินผ่านเรา เราดูดเงินมาแล้วนะครับ เบิร์นสองก่อนฮะ ไม่ได้ เกมโบนัสนี่ ถ้าเกิดชนะนี่รวยเลยเนี่ย อือหือ เดี๋ยวตัดเมืองเขาก่อนครับ สีเหลืองเริ่มจะเมืองเยอะ น่ากลัว ตรงนี้ต้องเล็งเบิ้ลก่อนนะครับ เบิ้ลสิบสองทีเถอะ ตอนนี้เวอร์ดันดี้ยืนอยู่ตรงช่องบินนะครับ อยู่หน้าเมืองเรา เดี๋ยวนั่นไง กะแล้ว กะแล้วว่าเขาต้องมาเอาเมืองนี้แน่ๆครับ แมวเหมียวดูดตังมาแล้วนะครับ เงินไม่พอซื้อเลยครับ โดนแมวเราดูดเงินมา <laughs> อันนี้ ขอแลนด์มาร์กก่อนได้ไหม นี่ครับ ความสามารถอีกความสามารถหนึ่งนะครับ ก็คือพา ครับ ดูดเงิน ดูดเป็นว่าเล่นเลยครับ ตอนนี้เรารวยที่สุดแล้วนะครับ คือตัวนี้มันเกรียนตรงเนี่ย เราดูดตังค์อีกแล้ว มันเกรียนตรงที่ว่า เราเดินผ่านก็ดูด เวลาเข้ามาเดินผ่านเราก็ดูด ก็กักขังไว้ให้เสียเทิร์นนะครับ เบิร์นสิบสอง นี่ไม่ดูดตังค์นะครับ แปนเสือยังไม่วิ่งเลย เออ อย่างนั้นแหละ ถ้าแปนวิ่งทีนี่มีโอกาสดูดทั้งกระดานนะครับ ตอนนี้เราต้องลุ้นว่าแมวจะทำงานป่ะครับ ตอนนี้แมวทำงานนะครับ ดูดเงินเวอร์ดันดี้เข้ามาใส่เรานะครับ เดี๋ยวเราเดินผ่านอีกเราก็จะดูดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีโอกาสที่จะดูดนะ จะดูดหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แปนฟ้าไม่ทำงานอ่ะ มาทำตาที่สอง ถ้างั้นต้องใช้แม่เหล็กแล้วครับ ขอสามช่อง แพงอะบอกเลยถ้าสกัดไม่ได้อะ แพงมาก สามร้อยล้าน โอ้ย กล่องบินเขาออกนะครับเมื่อกี้รอบหนึ่ง ส่วนอีกรอบหนึ่งก็ ใช้การนางฟ้าไปครับ มาเอาเงินมา แมวกวักมา แมวไม่กวัก เดี๋ยวเราจะทำการลากนะครับ จะใช้ skill ลากเวอร์ดี้ออกมาจากช่องบินนะครับ ทอยสิบสองครับ มานี่มา น่ะ skill ลากทำงานนะครับ เวอร์ดี้โดนลากมาติด โดยลากไปขังเนี่ย ก็จะขังไว้นะครับ ให้ ต้องจ่ายค่าผ่านทางใน turn ถัดไปนะครับ ไม่รู้เมื่อกี้เวอร์ดี้เขาดีใจอะไรนะครับ สีเหลือง ผมก็งงกับเขาเหมือนกัน ไปตู้ไหน นู่นไปตู้นู้นนู่นไปเอาแลนด์มาร์ค อืม มาตู้นี้นะครับ ก็เอาคืนเรา <laughs> ต้องสกัดก่อนครับ กดไม่ทันนะครับเมื่อกี้ แมวยังทำงานอีกนะครับ ตอนนี้เมืองนี้เราคูณแปดสิบแล้วนะครับ เป็นเจ็ดร้อยหกสิบสี่ล้านอะ แพงมาก ยืนในช่องบินงั้นดีนะครับ เดี๋ยวดึงเขาออกมาดีกว่า ไอ้ความสามารถ skill ลากไม่ทำงานนะครับเมื่อกี้ เขาจะทำอะไรครับเขาจะขโมยเงินเราเหรอ ไม่ให้ อืม ไม่ได้ครับ ถอย ถอยสองได้ลุ้นจบนะครับ ตอนนี้สีเขียวสกัดไม่เหลือแล้วนะครับ เหลือแต่สีเหลือง ถ้าเราวางได้ก็ชนะเลยฮะ ไม่ได้ครับ เวลาไวท์ไทเกอร์เดินผ่านทีนี้ จี้ออฟจี้แมวอะไรขึ้นกันให้บานเลยครับ มองไม่ทันเลยฮะ มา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 เดินข้ามหัวให้ดูดเงินหน่อย ไม่ถึงนะครับ สกิลกักขังออกนะครับ เนี่ยทอยสี่ได้ชนะเลยนะครับ ไม่ได้ สีชมพู โอ้โห ล้มแต่อันแรกเลย ไม่ได้ลุ้นเลย เขาทำอะไรครับ เขาหยิบเงินเหรอครับ เดี๋ยวปล่อยเขาไปก่อนครับ ดูดเงินไปอีกสิบสี่ล้านนะครับเมื่อกี้ ได้ระเบิด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โชคดีจัง ไปเลย ไปเลย เดี๋ยวผมจะเล็งทอยสิบสองนะครับ จะวัด skill ลากนะครับ ได้ตรงนี้ก็แจ๋วเลยครับ สกัดไม่เหลือใช่ไหม แพงมากอ่ะ เจ็ดร้อยล้านอ่ะ ขังอีกต่างหาก กู้ไหม กู้ไป ถ้าเขากู้นะครับ แล้วตอนนี้เขาแพ้เนี่ย เขาน่าจะลบอย่างน้อยก็ ห้าหกหมื่นนะครับ พอดีเขาไม่กู้นะครับ แปดเก้านะครับ เก็บไว้ก่อน แปนฟ้า แปนฟ้าทำงานนะครับ อ่ะ ตอนนี้เหลือตัวตัวแล้วแลนด์มาร์กเราเยอะแล้วครับ ถ้างั้นเดี๋ยววัด skill ลากไปขังดีกว่าครับ นี่ครับ กักขัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำงานนะครับ มาเพิ่มความแพงครับ เดี๋ยวผมจะพยายามลากเวอร์ดี้ไปล้มละลายให้ได้นะครับ เรามาเล่นเดี่ยวสี่ก็ต้องล้มละลายครับถึงจะมัน เราต้องตามเขาให้ทันก่อนนะครับ ทันแล้วครับ เขาต้องดึงเราแน่เลยฮะ เขามีไกด์ด้วยนะครับ หึ เขาทำอะไรครับเนี่ย เขาทำอะไรเหรอครับ เขาฆ่าตัวตายทำไมครับ เขาทำอะไรครับเนี่ย ผมก็งงไปหมดแล้วเนี่ย สีเหลืองนะครับ เออ ผมงงเลย อ่า ลบไปแสนหนึ่งนะครับ ก็ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มารีวิวจี้หมัดแมวเหมียวนะครับ ก็ถ้าเล่นกับตัว White Tiger ก็จะคอมโบนะครับ ก็คือไม่ว่าเราจะเดินผ่าน หรือว่า ถ้าเราเดินผ่านเนี่ย ไอตัวความสามารถของ White Tiger ก็จะขโมย Marble มาให้เรานะครับ ส่วนถ้าเกิดคู่สู้เดินผ่านเนี่ย ไอจี้หมัดแมวเหมียวก็จะขโมย Marble มาให้เรา ก็รีวิวตัวจี้หมัดแมวเหมียวขโมยเงินเนี่ย ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ